สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผม MR.WhiteWhale นะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Abyss Miner นะครับ และวันนี้ผม จะ พาเพื่อนๆไปหาไอเทม Relic ทั้ง 3 ตัวได้แก่ ตัวแรกนะครับเป็น Unstable Magma Heat นะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น Squad Liquid และอันที่ 3 จะเป็น Princess Egg นะครับ โดยทั้ง 3 ตัวนี้อยู่ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหา Unstable Magma Heater ก่อนนะครับ อันดับแรกถ้าเราอยู่บนเนี่ยครับ เราต้องลงไปในแมปด้านล่างสุดนะครับ ก็คือแมป Magma เนาะ เดี๋ยวนี้ผมเร่งความเร็วให้นะครับผม บังเอิญเจอดอกบัวครับ ดอกบัวผมไม่รู้ว่าคืออะไร แต่โอ๊ย โอเคมาต่อกันเลย เมื่อกี้ เราเจอดอกบัวนะครับ ซึ่ง คิดว่ามันน่าจะเป็น อสูรแหละครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันอะไร ผมก็ตีไปแล้ว แต่ก็อย่าให้มันตีดีกว่า ดอกบัวจะ drop ตัว Pink Bloom Leaf นะครับ แต่ผมก็ยังไม่เห็นโดน damage เลยนะครับ จากดอกบัว แต่ก็อนาคต ถ้าเกิดผู้พัฒนาอัปเดตแล้วก็น่าจะ ตีแล้วโดนเลือดลดนะครับ เพราะดูจาก มันแลบลิ้นมาขนาดนี้ โอ้เยอะซะด้วย แต่ก่อนผมเห็นนานๆออกที 1-2 ดอกครับ แต่นี้ เจอเต็มเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าขอเก็บไปก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้ damage อาจจะ bug นะ อู้ อ๋อ ขออภัยได้ แท่งทองมาเฉยเลย วิธีลงของผมก็จะ ไปทางร้านค้านะครับ ก็ เหมือนคลิปที่แล้วครับ ร้านค้าที่ผมพาไป มันจะ มีเชือกหย่อนลงไปน่าจะง่ายกว่านะครับ ดังนั้น ผมจะพาไปอีกทีหนึ่ง นะ อันนี้เดี๋ยวเร่งคลิปให้ครับ หลังจากเรามาร้านค้าแล้วนะครับ เราก็พุ่งตรงไปเลยครับ มันจะมีเชือกหย่อนลงไป รวดเร็ว ลงไปถึงใจกลางเลยครับ โอ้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  โอเค แล้วก็ลงทางนี้ครับ ปึ๊บ ตัว Unstable Magma Heat นะครับ มันจะอยู่ในแมป Magma นะครับ ถ้าเกิดลงมาทางกิ่งไม้ก็จะไปอยู่ทาง ด้านข้างน้ำตกนี้เพื่อนๆทุกคนก็อาจจะรู้กันแล้วนะครับ เพราะว่าตัว แมป Magma จะเป็นที่ฟาร์มแร่อย่างดี ฟาร์มตังอ้อผมขอโทษ ไปผิดทางครับ ก็ ให้ตรงมาเรื่อยๆ จนสุดแมปนะครับ ก็จะเข้ามาที่ตรงนี้ หลังจากเจอแมกมาแล้วนะครับ เราก็ ให้ทำการลงไปทีละนิดนะครับ จะบอกว่าไอเทม Relic ผมได้มาด้วยความบังเอิญทั้งนั้นเลยครับ ไม่คิดว่ามันจะ drop ก็เดินลงมาทางนี้นะครับ ก็ตัว Unstable Magma Heat มันจะ drop จาก แร่ตรงนี้นะครับ ก็ เป็นแร่เอาไว้ทำค้อนตัวนี้ด้วย ก็ สุ่มครับ ออกยากอยู่ครับ ผมก็ตีนานอยู่กว่าจะอยู่ๆก็ drop นะครับ ได้ขึ้นมา <laughs> พูดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ได้ของจริงครับ ตัวนี้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็อยู่ map เดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเลยฮึบ map ต่อไปก็เป็นด้วยความบังเอิญเหมือนกันครับ ด้วยความแบบ ผมสำรวจไปเรื่อย พอดี มาเก็บ อ๋อหน้ามืด พอดีผมไปหาเก็บแร่ไปเพื่อจะเอาเงินไปซื้อ ที่ขุดแร่ใหม่ครับ แต่ทีนี้ดันตาย พอตายเสร็จผมก็เลย ขี้เกียจขุดแร่ครับ ผมก็เลยไปเดินหา อะไรอื่นๆ นอกเหนือจากขุดแร่ แล้วก็ได้ไปเจอ แมปใต้ดินอีกชั้นหนึ่งนะครับ มีอีกชั้นหนึ่งซึ่งผมก็แอบตกใจเล็กๆนะครับว่า เฮ้ย มันมีด้วยเหรอ หรือผู้พัฒนากำลัง ทำขึ้นมาครับ เดี๋ยว ผมพาไป ก็หลังจากเราต้องออกจาก แมปนี้ก่อนนะครับ หลังจากออกมาแล้วนะครับให้เพื่อนๆปีนขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้ยโดนอีกแล้ว พอปีนขึ้นมาครับให้ชิดขอบด้านซ้ายไว้ครับขอบผนัง ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นทางลง นี่นะครับ พอดีผมสังเกตเห็นครับว่า โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะครับ ผมสังเกตเห็นตัวไฟสีม่วงตรง นี้ครับโอ้ยโอ้ยนก โอ้ยไม่ โอ้ยจะตาย โอ้ย โอ้ย item relic ผมก็หาย โอเคผม ไม่วิ่งลงไปแล้วครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้อย่างนั้นผมลงลิฟต์ไปเลยแล้วกันครับ โห เสียดาย item relic นะครับ ขุดเจอโดยบังเอิญและก็ตายด้วยบังเอิญ มารอบแรกผมไม่เจอนกนะครับแต่มารอบนี้เหมือนนกมันจะเฝ้า หรือผมไปซ่าแถวนั้นเอง โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ แต่ผมก็เก็บไว้แล้วล่ะครับไอเทม relic โอ้ย เมื่อกี้เลือดน้อยด้วยนะครับเพราะว่า เราตกจากที่สูงบ่อยแล้วก็ มาเจอนก เป็นไปได้ก็ ถ้าสู้ไหวสู้ครับแต่ว่าพอดีมันไม่ทันตั้งตัวครับอยู่ๆมันก็โผล่มานะ อันนี้ ก็ อย่างที่ผมบอกครับก็มาที่มุมนะครับ เจอแมกมาให้ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น โอ้ยนกยังอยู่เลย โอ้โหแล้วหน้ามืด อย่าเพิ่งมานะ ผมว่านกน่าจะบักแล้วล่ะ แก้แค้นได้ไหมแก้แค้นคืน ถ้าแก้แค้นผมขอใช้ ที่ขุด ขอแก้แค้นก่อน เอาซิเอาซิ เรียบร้อย โอเคครับ หลังจาก สู้นกไป หมดยกนะครับ ก็ เอาไปแคก ผมเอาเป็นค้อน นี่นะครับ พอเราเห็นบันไดนะครับ เราก็ลงมาตรงนี้ ไม่ใช่บันไดครับ ผมเห็นแสงนะครับ แล้วผมก็ เอ๊ะ ตรงนี้ลงได้ไหม ก็เลยค่อยๆลงนะครับ สไลด์ลงได้เลยครับ ไม่ต้องปีน โอ้ย ก็เจ็บอยู่เหมือนกัน นี้ ลงมาอีกชั้นหนึ่งทีนี้ผมเห็น มีอะไรบางอย่าง ก็ไต่ลงไปเลยครับ ฮึบ ค่อยๆไต่นะครับ ไม่ต้องรีบ ถึงจะตาย ทีนี้ก็ปีนไปข้างหนึ่ง เราจะเจอกับอาบาสนะครับ ก็ให้ฉันอยู่คนเดียว ก็ ถามไปว่า I sad ฉันเศร้า ก็ ผมก็ไม่เคยคุยครับ เดี๋ยวลองจบแค่นี้ โอ้ย เฮ้ย <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย มันเตะผมตกผาเลยนะ โอ้โห ตายสองรอบ โอ้โห ไม่ได้แล้ว เราอย่าไปคุยนะครับ ผมลองให้ดูแล้ว ไม่น่าไปเล้าหรือเลยฮะ โอ้โห แต่ถ้าใครอยากเล้าหรือลองได้นะครับ ตกใจมากแบบ เฮ้ย อย่างนี้เลย เราไปแบบเซฟๆวันนี้จะได้ไหมเนาะ Relic 2ตัว ลืมบอกครับ Relic อีก2ชิ้นนะครับ ก็จะหาจาก ใต้ตรงนั้นเลยก็ วิธีการหามันจะเป็นหินที่ เรืองแสงสีฟ้ากับสีทองนะฮะ ไม่ใช่พวกนี้นะครับ ที่มันจะเกาะอยู่ตามต้นไม้เนาะ ผมไม่แน่ใจว่า หินแบบนี้นะฮะ ตามต้นไม้เราจะ drop ไหม แต่ เอาชัวร์นี่ ผมแนะนำก็ โอ้ยอีกแล้ว เอาชัวร์ก็ไปใต้ map ที่ผมแนะนำดีกว่าครับ เพราะว่า นี่ครับ มันจะวิงวิงแบบนี้แหละครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่ต้นไม้มันจะ drop ไหม แต่ข้างล่างครับ ผมตีหวดเดียว ผมก็ drop มาเลย2อัน ซึ่งผมก็ตกใจครับที่มัน drop ก็ เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะฮะ อันนี้ ห้ามไปคุยนะฮะ โดนเตะนะฮะ ลงก่อนเลย ค่อนข้างสูงฮะ ลงมาตอนนี้ยังไม่มี monster อะไรนะฮะ ก็จะเจอกับแร่ตัวใหม่ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือแร่อะไร ซึ่งที่นี่ดีนะฮะ ก็ จะ drop เฉพาะแร่ สีม่วงกับสีเขียวนะฮะ ก็ ลองมาดูฮะ แต่ตัวแร่วิงวิงค่อนข้างหายากนะฮะ ถ้าเจอแร่วิงวิงใน map นี้ก็เพื่อนๆตีได้เลยนะฮะ ซึ่งตอนนั้นผมเจอผมก็เลยนี่ครับ นี่ จะเป็นแร่แบบนี้นะฮะ ก็จัดเลย ก็ให้ตีไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆครับ แล้วตัว มันก็จะ drop เองทั้ง ถ้า ผมไม่แน่ใจว่า ตัว สีทองจะ drop อะไรและสีฟ้าจะ drop เป็นตัวอะไร พอดี ผมบังเอิญตีพร้อมกัน2อันแล้วมันก็ drop พร้อมกัน2อันเลยครับ เดี๋ยวนี้ ผมจะลองตีไปสักพักนะครับ ว่ามันจะ drop อะไรบ้าง แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวเหมือนแมกมานะครับ ที่ว่าจะตกลาวาตายหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ map ค่อนข้างกว้าง ถ้าเป็น map แมกมามันก็จะกระจุกเป็นรวมกันนะครับ อันนี้เจอหนึ่งก้อนนะครับ นี่ครับ ก็จะเจอสีฟ้า สีฟ้าจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Squad Liquid นะครับ แสดงว่าสีทองก็จะเป็น Princess Egg นะฮะ ก็เดี๋ยวผมลองหาสีทองให้นะฮะ ค่อนข้างนานหน่อยแต่เดี๋ยวถ้าผมเจอผมก็จะ ตัดไปให้นะ โอ้ ผมได้ relic ชิ้นใหม่มาด้วยครับ Sunshine หรือที่นี่เป็นขุมนรกแห่ง relic ก็ลองมาตีๆได้นะฮะ แต่ผมยังไม่เจอสีทองเลยนะ ผมเจอแต่สีฟ้า แต่โอกาสออกก็ค่อนข้างน้อยนะ หินเรืองแสงเมื่อกี้ เจอแร่ สีทองด้วยนะครับ เอาละครับ เอาเป็นว่า ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ผมพยายามหาแล้วนะครับ แต่ว่าหาไม่เจอเลย ก็เดี๋ยว ให้เพื่อนๆลองลงมาดูดีกว่าว่าเพื่อนๆจะเจออะไรบ้าง อย่างของผมเนี่ย เจอ 2 และก็เจออีก1 ก็คือตัว ไอเทม Relic ก็คือ Sunshine นะฮะ จริงๆตัว Sunshine เนี่ย Sunshine เนี่ยมันก็จะหาได้จาก ใยแมงมุม แต่เหมือนว่า ตรงนี้ก็หาได้เหมือนกัน แล้วก็หาเจออีก2อย่างนะครับ แล้วก็จะมีแร่ที่ผมไม่เคยเห็นก็จะเป็น โวไทเทเนียมนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวยังไงก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่ช่อง MR.WhiteWhale นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ